พูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับ เกิดขึ้นอะไรยังไงได้ยังไงครับ
ครับสำหรับงานวันนี้ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้ความกรุณาเข้ามานะครับ แต่ผมเชื่อว่าแน่นอนเลยแม่เหล็กใหญ่ของเราก็คือน้องทั้งสองท่านนะครับ ซึ่งซึ่งเราก็รู้ว่าในปีที่ผ่านมาสองท่านนี้ก็คือสุดๆละของประเทศนะครับ ซึ่งเราขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับอ่าอย่างไรก็ตามนะครับ TRAViZGO ในฐานะที่เป็นแอปพลิเคชันของคนไทยเนาะซึ่งเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวด้วย
อา
นะครับ หลังจากที่เราได้ถูกต่างชาติเข้ามาหาสตังค์กับเรื่องท่องเที่ยวบ้านเรานะครับ
อา
วันนี้เราก็อยากจะกราบงามๆขอโอกาส แล้วก็เมื่อสักครู่นี้จริงๆ แอปล่มนะครับขณะเตรียมเตรียมความพร้อมไว้ประมาณสัก สาม ล้าน
ก็
คนเข้าพร้อมกัน แอปล่มต้องกราบขออภัยแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เรามีเวลาถึงสามทุ่มครับ ที่จะยังทำร่วมกิจกรรมกันได้
เป็นเพราะ
วันนี้มีพิเศษอะ
ครับผม
มี มีความพิเศษอย่างไรสำหรับงานในวันนี้
โอเคเลยครับสำหรับงานวันนี้ก็มันมันเหมือนกับฟื้นการท่องเที่ยวของประเทศนะครับคือบ้านเรามันโดนหนักจริงๆคือทั่วโลกมันโดนหนักมากนะครับโควิดเนี่ยคือผู้ประกอบตายกันเกือบทุกคนสายการบินที่มานี่ก็คือเหมือนที่เราทราบคือคือตายกันทุกรายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การท่องเที่ยวเปิดเนี่ยเรียกว่านโยบายที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ชิงทำก่อนเนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะประเทศไทยเราขึ้น Top Destination ของของโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนนักท่องเที่ยวที่เราทำได้ถึงประมาณเกือบสิบล้านรายในระยะเวลาแค่ ห้าหก เดือนนี่ Amazing นะครับเพราะฉะนั้น
แจม
ปีนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปเราเลยอยากกระตุ้นกิจกรรมว่าแฟนคลับก็ดีหรือท่านพี่น้องก็ดีนะครับว่า
แจมไม่ใช่ฟิล์มด้วย
TRAViZGO เองเราอยากเรียนเชิญทุกท่านมาหาเรื่องเที่ยวนะครับเราจึงแจกตัว TRAViZGO Big Bonus นะครับซึ่ง TRAViZGO Big Bonus ด้วยความที่วันนี้อย่างที่ผมเรียนว่ามันแอปอาจจะอาจจะตึงๆนิดนึงเรายังพอมีเวลานะครับยังไม่ต้องรีบนะครับยังยังได้ถึงวันที่สิบห้า
มันไม่ตรงนี้แล้วไอ้นี่มันพูดไปหมดแล้วว่าให้ไปตั้งตัวกันนั่น
นะครับก็ก็ก็ขอเรียนทุกท่านว่าน้องๆหรืออยากให้ทั้งสองท่านเนี่ยใครจะได้มีโอกาสมาเป็นพรีเซนเตอร์กับเราต่อไปหรือทำงานร่วมกับเราก็ขอแรงสนับสนุนครับ
จริงๆแล้วTRAViZGOให้บริการอะไรบ้างฮะ
โอเคครับ TRAViZGO ก็เหมือนที่น้องๆได้เล่าไปนะครับ Product เรือธงก็เป็น flight นะครับเที่ยวบินก็คือเราให้บริการทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับซึ่ง Destination เนี่ยวันนี้เราเอาคืนนะครับเราไม่ได้ให้บริการเฉพาะประเทศไทยนะครับ TRAViZGO กำลังจะก้าวออกไปสู่ประเทศนะฮะใน Southeast Asia ใน คิว สอง ปีนี้นะครับแล้วก็เปิดให้บริการทั่วโลกภายในสิ้นปีนี้นะครับและในขณะเดียวกันตัวรายการทัวร์ก็เหมือนที่เราทราบเมื่อสักครู่นะครับว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่มา visit ประเทศกว่า สี่สิบ ล้านรายเนี่ยเราก็หวังว่า TRAViZGO ก็จะเป็นเครื่องจักรหนึ่งนะครับที่ได้เป็นตัวช่วยกระตุ้นนะครับช่วยส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวในประเทศไทยเรานะครับส่วนอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างนะครับก็คือท่านที่ไม่มีเวลานะครับเรามีทีม support ที่ให้บริการจัดการการท่องเที่ยวให้นะครับเช่นน้องๆดาราจะไม่มีเวลาวางแผนตัวเองนะครับก็ใช้บริการกับทาง TRAViZGO ได้นะครับ TRAViZGO มีมีผู้มีผู้เชี่ยวชาญที่ให้บริการการท่องเที่ยวจัดแผนการเดินทางให้ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการเลยครับ
น้องเจนเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้มาร่วมเปิดงานและเป็นส่วนหนึ่งของงานด้วย มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานเป็นยังไงบ้าง
อ่ะแจมแจมกับฟิล์มก่อนนะ
ใช่ไหมโอเคครับไม่ค่อยได้ยิน ก็
รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นแล้วก็ เราทั้งสองคนดีใจมาก แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ให้พวกเราเนี่ยครับได้ได้มาเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้มาเชิญชวนให้ให้ทุกๆคนนะครับมามาเที่ยวออกมาท่องเที่ยวมากขึ้นมาหาเรื่องเที่ยวด้วยกัน แล้วก็มาหาเรื่องเที่ยวกับพวกเราสองคนรวมถึง
ครับ
TRAViZGO แล้วก็ทั้งซีแล้วก็นุนิวด้วย
เออจริงๆเราปิดกันมานานนะพี่เราปิดกันมานานก็เนี่ยแหละเป็นโอกาสแล้วที่เราอัดอั้นเราเก็บเงินกันมาเราสะสมพลังมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเป็นโอกาสดีเลยในการที่แบบเราจะไปเที่ยวที่อื่นได้เขาเรียกว่าหาเรื่อง
อา
หาเรื่อง
อยาก อยากไปเที่ยวไหนบ้าง
หาเรื่องเที่ยว <laughs> ผมอยากไปญี่ปุ่น
อยากไปเที่ยวไหนบ้าง?
เออ
อยากไปญี่ปุ่นครับอยากอยากที่จริงอ่ะเป็นคนที่อยากไปตั้งนานแล้วเพราะชอบชอบวัฒนธรรมชอบอะไรอยากไปญี่ปุ่นปีนี้ก็ได้ไปจริง
อ่า
ใช่
พวกเราล่ะครับวันนี้
พวกเราเป็นไงครับ ได้มาร่วมงานกับ
มาร่วมงานด้วยเป็นไงบ้างครับ
ครับ ดีใจมาก ๆ เช่นกันครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยที่ทาง TRAViZGO ได้เชิญผมกับเฮียมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ แล้วก็อยากไปเที่ยวครับ
ครับวันนี้มีแจกอั่งปงอั่งเปาเป็นการเฉลิมฉลองก่อนเทศกาลตรุษจีนจะมาด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ก็วันที่ สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ
อ่าพี่ซีเป็นไงบ้างครับ
อืม
ผมก็ตื่นเต้นครับผมอย่างที่บอกไปเป็นแอปเดียวในประเทศไทยใช่ไหมฮะหาเรื่องเที่ยวแบบ TRAViZGO นะครับก็อยากแบบเชิญชวนทุกคนแบบว่ามาใช้แอปพลิเคชันครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกมันแบบแอปเดียวจบครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเที่ยวที่พัก ตั๋วบินนะครับผมค่ารถอะไรต่างๆนะครับผมก็สามารถมาใช้บริการได้มีโบนัสเยอะแจกเยอะจริงผมยังแบบโอ้แจกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่างวันนี้ก็แจกเยอะเหมือนกันครับ
อยากได้บ้าง
เราคาดคิดกันไหมครับว่าวันเนี้ยเป็นวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการและแอปมันล่มเพราะว่าเป็นคู่จิ้นอย่างพวกเรามาร่วมเปิดตัวด้วยเออรู้สึกไงบ้างครับ
อา เป็นเพราะเราทั้ง สองคู่
จริงครับ
ก็ดีใจนะครับ ดีใจที่พวกเราอะครับได้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งให้ทุกคนได้รู้จัก TRAViZGO มากขึ้น แล้วก็ผมผมเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้ภายในเดือนนี้เนี่ยแหละครับ ทุกคนก็จะหาเรื่องเที่ยวกับ TRAViZGO มากขึ้นอย่างแน่นอน
ครับอ่ะให้ใครก็ได้ครับเป็นตัวแทนฝากท่านผู้บอก็ได้ครับ
ฝากเลยครับผู้บริหารก็ได้ครับ
สามารถยังสามารถยังกลับมาโหลดได้เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งอะไรอย่างงี้
โอโอเคครับ ก็ขอเรียนกับทุกท่านที่สนใจ TRAViZGO นะครับ ด้วยปรากฏการณ์ของ ZeeNuNew นะครับ แล้วก็น้องแจมฟิล์ม วันนี้แอป TRAViZGO เราเดี้ยงเลยครับ <laughs> แต่ว่าคงไม่นานนะครับ ทีม tech กำลังจัดการอยู่นะครับ ก็สำหรับตัว ห้าพัน นะครับ ได้ถึงสามทุ่มวันนี้นะครับ เดี๋ยวทยอยเข้าไปทำนะครับ แล้วก็กดรับนะครับ ส่วนตัว หมื่น นะครับ ทุกท่านดาวน์โหลดได้เลยได้นะครับ แล้วก็จะกดรับได้วันเดียวเท่านั้นนะครับ คือยี่สิบอ่าภายในตั้งแต่เช้าเลยคือตีหนึ่งถึงห้าทุ่มถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้าของวันที่สิบเจ็ดเดือนนี้นะครับ ก็วันเดียวเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่น ก็รวมแล้ววันนี้กับวันที่สิบเจ็ดก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช้เป็นส่วนลดได้ทุกรายการ เช่นแพ็กเกจทัวร์บางรายการก็ลด หนึ่งหมื่น บาทเลย
อ๋อ
โอเค
ครับ
โอเคครับขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
รับ